สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้คุณพี่กลับมาจาก training แล้วก็มีหลายคนเนี่ยจะให้สอบถามเรื่องของไปบวชมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ดูดิ คิ้วยังขึ้นไม่ครบเลยอะใช่ป่ะ
<laughs>
อ่าฮะเทปนี้อาจจะต้องแบ่งเป็น2ตอนหรือ3ตอนนะท่านผู้ชมเพราะว่ารายละเอียดจะเยอะมาก
ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ อืม
แต่วันนี้ขอสรุปเรื่องของ เงินบริจาคว่าเราเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไปซื้อเครื่องบวชชุดใหญ่นะคะ ให้กับพี่พงษ์ตอนนั้น แล้วก็แบ่งเป็นปัจจัยถวายพระอุปัชฌาย์พระคู่สวด แล้วก็พระอันดับรวมทั้งสิ้น 20 รูปนะคะ มีเป็นจ่ายเป็นค่าอาหารในงานวันบวช ก็จะมีวันนั้นมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดกับข้าวหน้าเป็ด มีไอศครีม มีเครื่องดื่มด้วยนะคะ แล้วไถ่ชีวิตโคกระบือแม่ลูกไปนะคะ แล้วก็มีไปซื้อโลงศพทั้งหมด 21 โลงนะคะ แล้วก็ไปปล่อยปลาทั้งหมด 94 ตัวค่ะ แล้วก็เงินที่เหลือเป็นเงินที่ซื้อปัจจัยไปซื้ออาหารถวายพระทุกวันนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเช้าแล้วก็ถวายเพลด้วย แล้วก็มีซื้อเครื่องดื่ม ซื้อพวงมาลัยมาถวายพระ รวมไปถึงที่เหลือก็จะเป็นชำระหนี้สงฆ์ก็คือน้ำไฟให้กับวัดบวรในช่วงที่พี่ไปบวชอยู่นะคะก็กราบอนุโมทนาบุญทุกท่านด้วย
ครับ
ส่วนคนที่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะได้จากทางเราจะส่งเป็นส่วนตัวไปให้นะคะ รวมทั้งวิดีโอภาพถ่ายเกี่ยวกับอาหารและเงินที่เราทำไป แต่ว่าที่เอามาประกาศนี่ก็คือเหมือนเอามาให้คนอื่นร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับสิ่งนี้ เป็นอย่างไรบ้างในการไปบวชมาชอบไหม
ก็ชอบครับเพราะมันเป็นชีวิตที่ผมยอมรับเลยว่าเป็นชีวิตที่สงบนะ
อือฮึ
ว่าบวชมันเราแทบจะ เหมือนเขาบอกมันจะเป็นคนละโลกไปเลย
อือฮึ
เพราะมันโลกเราไม่วุ่นวายกับอะไรที่โลกมนุษย์เรากลายเป็นคราวนี้เรา
อืม
เรื่องธรรมมากกว่าแล้วยิ่งสถานที่ที่ผมเลือกก็คือว่า
อืม
วัดประวรเขามีโปรแกรมที่ผมแนะนำให้ทุกคนเหมือน ถ้ามีโอกาสเหมือนถ้าอายุ แม้ทั้งอายุมากแล้วมันสำหรับพวกเราก็ลำบากหน่อยที่อายุสูงแต่ผมก็แนะนำให้ไปที่นั่นถ้าได้
อือฮึ อืม
เพราะเขามีอบรมจากสอนจาก Basic Foundation เลยจาก History ของพระพุทธเจ้าอะไรมา
ประวัติพระพุทธเจ้าเนาะมีหลายคลาสซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดในเทปต่อๆไปนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าอันนี้ต้องย้อนให้ท่านผู้ชมฟังก่อนว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยพี่พงษ์เคยไปบวชครั้งหนึ่งแล้วกับหลวงพ่อทูลที่วัดป่าบ้านค้อจังหวัดอุดรธานีถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อทูลได้สั่งเอาไว้ว่าเมื่อถึงวัยกลางคนเนี่ยให้มาบวชอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วยังไงต่อพี่พงษ์บอกว่าพี่พงษ์ได้ฝันถึงหลวงพ่อด้วย
ก็ประมาณ3ปีที่แล้ว3-4 ประมาณถ้าจำได้ถูกก็ประมาณ3-4ปีที่แล้วว่า
อืม
หลับอยู่ฝันถึงหลวงพ่อทูลหลวงพ่อทูลเขาก็มาบอกผมว่า เหมือนถึงเวลาที่ต้องบวชอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเราก็เหมือน
เหมือนเห็นเป็นตัวเป็นแบบชัดเจนเลยเหรอ
เห็นชัดเจนเลยว่าเป็นหลวงพ่อเลยเราก็รู้สึกเออว่ะเหมือนเราก็ถือว่าเราเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเราก็เพราะหลวงพ่อเป็นพระผู้ใหญ่คนแรกที่เหมือนว่าเราถือว่า
อ๋อ อืม
take me under his wing อะ
อือหือก็คือเหมือนกับเข้ามาอบอุ้มใช่ไหมก็อยู่ภายใต้การดูแลของท่านอือหือ
ภาษาไทยก็ ใช่ว่า ใช่ใช่ครับเหมือนเพราะท่านก็เป็น คนที่บวชให้เราครั้งแรกเราก็ถือว่า
อือหือ
เราก็เชื่อใจมากเลยเรื่องท่าน
อือหือ อือหือ
อันนั้น เสียดายว่าท่านมรณภาพไปแล้วใช่ป่ะ
อือหือแต่ว่าตอนในฝันนี่คือแบบชัดเจนว่ามาเตือนว่า
ชัดเจนว่าเป็นท่านว่าถึงเวลาที่เราบวชแล้วผมก็พยายามจะบวชมาตลอดก็
อืม
มีมารมีต้องเราใช้คำว่ามารแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นกิเลสของมนุษย์อะเหมือนว่ามีเรื่องงานขึ้นมาตลอดมีเรื่องอ๋อแต่ก็มีตอนนั้นก็เรื่องเฮอริเคนเรื่องอะไรที่ขึ้นมาตลอด
อืม อือหือคือมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ไม่ได้บวชใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็มีเรื่องตลอด
แล้วจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังคราวนี้ด้วยนะว่าครั้งเนี้ยตอนที่ตัดสินใจจะไปว่าเราวาง plan กันไว้คือเดือนพฤษภามันก็เป็นช่วงที่ ทางที่ทำงานกำลังคัดเลือก Chief Officer ก็หมายถึงว่าเป็นผู้บัญชาการสนามบินด้วยแล้วพี่พงศ์ก็เป็นหนึ่งใน Good Candidate ที่จะได้รับการคัดเลือกด้วยแต่มีข้อแม้ว่า
ใช่ครับ
คุณต้องอยู่ตอนที่เขากำลังคัดเลือกในตอนนั้น
เขาต้องอยู่ต่อ
ซึ่งทำไมพี่พงษ์ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วฉันจะไปบวช
อันนี้ผมก็พูดตรงเลยนะเสียดายโอกาสไหมที่เราจะได้เลื่อนขั้นทุกคนก็เสียดายแต่ตัวผมเองคิดว่าสิ่งอันเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือจิตเรา
อืม
จิตเราอะเหมือน สำคัญที่สุดอะไรก็ได้ยศเงินอะไรที่เรามีที่เราได้มาอะไรพวกนั้นน่ะมันพาเราไปต่อไม่ได้หลังเราไปจากชีวิตนี้แล้ว
อือหือ
ชีวิตต่อไปที่สำคัญก็คือว่าบุญกุศลที่เราสร้าง
อืม
แล้วผมก็ถือว่าเป็น อย่างหนึ่งที่การบวชก็เป็นบุญอันใหญ่ที่เราทำให้ทุกคนที่รักเราและให้เราทำให้ตัวเราเองด้วยอันนี้สำคัญ
ทีนี้ขอย้อนกลับไปในการบวชครั้งแรกเมื่อ20ปีที่แล้วก่อนนะคะว่าพี่พงษ์ได้อะไรจาก20ปีที่แล้วบ้าง
ที่ 20 ปีที่แล้วผมได้ 3 ประเด็น อันนี้ผมก็พูดตรงเลยว่า 3 ประเด็นที่ผม เห็น อันแรกที่ผมเห็นคือที่สุดก็คือน้ำใจ เพราะผมจะไปเดินบิณฑบาต เหมือนเราก็เดินเข้า ตอนแรกผมบวชที่วัดป่าบ้านค้อเหมือนที่ใช่ครับ
จังหวัดอุดรใช่ไหมคะอืม
แล้วก็โดนส่งไปวัดป่าน้ำพุที่อยู่ในเขา
อือหือ
อันนี้เวลาเราไปอยู่ในเขาปุ๊บเราเห็นว่าจากวัดมันก็ต่างกันคนละ เหมือนว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปเลยเพราะมันเป็นวัดชนบทเราต้องเดินลงจากเขาเหมือนว่าผมยังจำได้เลยจากบนเขาเรายังเห็นเวียงจันทร์ได้เลยอ่ะ
อืม อ๋ออยู่ใกล้ๆลาวเลยฝั่งตรงข้ามอ๋อ
ใช่อยู่ใกล้ๆลาวใช่ครับเราจะเห็นเราเห็นไฟจากเวียงจันทร์ตอนกลางคืนได้เลย
อืมเป็นวัดป่าใช่ไหมอืม
เราก็ เป็นวัดป่าครับ เราก็รู้สึกเหมือนที่นั่นผมเห็นอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมไม่มีวันลืมก็คือว่า
อือหือ
คนลาวอ่ะเหมือนว่าคนเขาไม่มีอะไรเลยนะไอ้ใช่คนไทยคนอีสานใช่ครับคนไทยอีสานครับขอโทษครับเหมือนคนไทยอีสานนะคนอีสานแม้ทั้งว่าบ้านตัวเองไม่มีอะไรตัวเองไม่มีอะไรตัวเองก็ยังให้ข้าวยังมาตักบาตรข้าวเหนียว
หมายถึงคนอีสานคนไทยอีสานใช่ไหมอืม อือหือ
มันยัง เขาไม่มีอะไรมันไม่เหมือน ว่าที่บวชในกรุงเทพอันนี้ต่างกันไปเลยผมบอกได้เลยบวชกรุงเทพนี่เรามีเหลือเฟือที่จะกินเวลาเราเดินบิณฑบาตแต่ที่นั่นเขาให้สิ่งที่เขามีจริงๆเลย
อืม เขามีแค่นั้น
เขามีแค่นั้นแล้วเหมือนว่า
อือหือ
ผมก็เข้าใจว่าเวลาเราบิณฑบาตเราเดินเหมือนอยู่ในพระเราเหมือนไม่ดูซ้ายไม่ดูขวาเรามองตรงแต่ว่าบางทีผมเป็นคนที่ผมก็ยอมรับว่าผมเป็นคนที่ชอบสังเกตเหมือนว่าก่อนที่เข้าหมู่บ้านเราก็ ดูซ้ายดูขวาอะไรอย่างนั้นเหมือนเราก็เห็นว่าแล้วว่าบางทีในหมู่บ้านเราก็เอ้ยบางทีไม่มีโยมตักบาตรเราก็เหมือนหันหน้าขึ้นมาหน่อยเราลองดูซิ ว่าบ้านหมู่บ้านเป็นยังไง แล้วเสร็จเราก็เห็นเขาไม่มีอะไรกันจริงๆเขาไม่มีอะไรกันจริงๆคนพวกนี้เป็นชาวนาเหมือนอยู่วันต่อวันจากว่าเขาได้อะไรจากนาเราเห็นว่าใส่เขาก็ตัวเขาเองก็ลำบาก
อืม
แล้วน้ำใจเขาก็คือว่าใส่ฉันมีแค่นี้ฉันก็จะให้ สิ่งที่ฉันมี
อืม
ให้สงฆ์อันนี้เราถือว่าใส่
อือหือ
ไม่รู้ว่าจะพูดว่าอย่างยังไงครับ
อืมแล้วก็เห็นบอกว่าเล่าถึงตอนที่เห็นเด็กที่ต้องไปยิงปลา
ใช่ อันนี้ก็อีกเรื่องอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเห็นนะก็คือว่า เด็กที่ ตอนที่บวชอยู่ที่วัดตาดน้ำพุเราก็เดินเข้าป่า เราก็ไปเดินเข้าป่าเดินจงกรมเข้าป่ามันรู้สึกว่าเราก็เดินไปลึกมากสมควรจนถึงเราไปเจอบ่อน้ำมันหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงปึ้งเราก็งงว่าเฮ้ยใครจะมายิงอะไรในป่าเราก็สักเออนั่นเราก็เหมือนเราก็นึกว่าป่านี้เป็นเขตของวัดแต่จริงๆแล้วมันเป็นเขตของ
อืม ทั่วไป
ทั่วไปเราก็แต่เราก็ไปเจอเด็กที่เขายิงปลาอยู่เราก็ถามว่าโยมมายิงปลาทำไม
อืม
เขาก็เด็กก็ดีนะแต่เขาก็เล่าว่า เราออกมายิงปลาเพราะเขาไม่มีอะไรกินเพราะถ้าที่บ้านมีแค่ข้าวเหนียวถ้าเขาไม่มีปลากลับไปอะไรเลยเขาก็จะไม่มีอะไรเป็นกับ
อื
เราก็เหมือนสักโอเราก็เดินคุยกับเด็กคนนี้นั่นตอนที่เราเดินออกจากป่าเขาก็เดินออกพร้อมกันนั่นเราก็เขาก็เล่าว่าชีวิตเขาก็เหมือนว่าพ่อแม่ก็ทำนาเขาก็ช่วยพ่อแม่ทำนาเขาไม่ไปเรียน
ม อือฮึ อืม
เราก็สัก เราก็เห็นใจเด็กเหมือนกันนะ
อือฮึ
เหมือนว่าสักเราเข้าใจว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่จำเป็นที่เขาต้องทำบาปที่เขาต้องไปยิงปลา
ความยากจนเนาะ
ใช่ความยากจนแล้วเราก็มา reflect ตัวเราเองด้วยว่าเพราะเมื่อก่อนผมก็เป็นคนที่เคยตกปลาแล้วเหมือน ตกปลาเพื่อสนุกตกปลาเพื่อกีฬาแต่ก็ความแค่สนุกมากกว่าเราคิดไปว่าเราไปทำเขาเจ็บทำไมเหมือนว่าเราไม่ใช่ลำบากเหมือนเด็กคนนี้เด็กคนนี้มันจำเป็น ที่เขาต้องหาปลาแล้ว
คือเราไม่ได้ยากจนน่ะ
เราไม่ยากจนเท่านั้นใช่ต้องไปหาต้องไป
ไม่ได้ยากจนถึงขั้นว่าจะต้องไปตกปลาเอาชีวิตเขาแล้วก็เอามากินเอง
ใช่ อันนี้เราก็เห็นด้วยแล้วมันก็ทำให้ผม reflect อันที่สามที่ ว่าเจอเด็กคนนี้แล้วเหมือนช่วงที่บวชตอนนั้นมันผมก็ reflect ได้ว่า ผมตกปลามาเยอะทำปลาบางทีตกมาแล้วก็โอเคเราไปเกี่ยวปลาเขาเอาเข้ามาปุ๊บแล้วก็ดูว่าชมแล้วก็ปล่อย
อืม
ตัวผมเองอะมองกลับไปได้เห็นว่าผมมาโดนตัดฟันมา5-6 ปี
ไปถึงดัดฟัน
ช่วง ดัดฟันลง braces ลง
อือฮึ
แล้วสมัยนั้น
ไอ้ที่ครอบฟันดึงอะนะอืม
ใช่แล้วสมัยนั้นก็รางรถไฟ <laughs> ที่เขาเรียกกัน
อืมอืมอืม
เออแล้วนั่นผมก็โดนมา นานมาก 5-6ปี
แล้วคิดว่ามันเกี่ยวกับการตกปลายังไงไอ้เรื่องของการโดนดัดฟันเนี่ย
โหเพราะผมคิดว่าก็คิดไปสิเวลาเราโดนดัดฟันเราเจ็บปากเท่าไหร่แล้วยังไม่พออีกว่าผมโดนดัดฟัน นานเท่านั้นนะตอนผมโดนดัดฟันเพราะฟันน้ำนมไม่หลุด อันนั้นก็หมอก็ต้องไปดึงออกทีละเหมือนข้างเลยอ่ะข้างหนึ่ง ดึงออกหมดแล้วก็รออีก2-3 อาทิตย์กลับมาดึงอีกข้างหนึ่งออกให้หมด
หมายถึงมันไม่ยอมร่วงหมอก็ไปงัดไปงัดออกมาเหรออืม
มันไม่ยอมเลิก ไปงัดออกมา เราก็จะเออเราก็เข้าใจว่าเราเบ็ดของเราอะไปเกี่ยวปลาปากปลาเขาเจ็บยังไง
อือหือ
เขาเจ็บยังไงเราก็เจ็บอย่างนั้นเพราะกรรมมันทัน
อื ม อืมอืมอืม
อันนั้นผมก็ไปได้มาอีกอันหนึ่ง
หลังจากนั้นก็ไม่ไปตกปลาอีก
ก็ ผมก็ยอมรับนะผมเคยไปลองตก ปลาหมึกที่พัทยาตอนที่ผมอยู่ที่เมืองไทยตอนที่ผมรับตำแหน่งที่เมืองไทยผมก็ไปตกจากชายหาดที่เหมือนที่ทุกคนบอกว่าเลิกชายหาดที่ไฟส่องแล้วไปใช้ไอ้ เหยื่อปลอมกุ้งก็ลงทุนซื้อมาสองตัวใส่
อือหือ
เชื่อป่ะครับว่าผมไปตกเหมือนไปก็ไปลองเหมือนปลาไปสองสามสี่ห้าครั้งก็โอเคแต่ ครั้งสุดท้ายที่จะปาออกไปก่อนที่จะกลับบ้านเสร็จติดต่อ
ต่อไม้
ติดตอไม้อะไรเราติดอะไรไม่รู้เหมือนว่าเราก็ดึงเชือกขาดกับไอ้เหยื่อปลอมขาดไปเลย
อ่า อือหือ
เราก็เลยคิดว่าสงสัยมันเป็น วาสนาของเราที่เราไม่ควรจะตกปลาเราก็โอเคแล้วผมก็ไม่คิดอะไรมากเลยนะ
อืม อือหือ
ผมก็รู้สึกโอเค
ก็คือวันนั้นไม่ได้ได้อะไรเพราะมันดันไปติดตอไม้ซะก่อน
ไม่ได้อะไรเลย ก็ไปติดต่อ
แล้วมันก็เลยขาด
ก็ขาดเราก็ไม่คิดอะไรแล้วอีก2
อืม
วันอ่ะประมาณ 1 หรือ
อือหือ
2 วันที่ผมกลับไปตอนเช้าเพราะเราตกปลาหมึกเราต้องไปตอนกลางคืน
อือหือ
ไอ้นั่นว่าไปตอนเช้าตอนน้ำลงผมก็ไปที่เดิมที่ผมยืนแล้วคราวนี้น้ำลงมากเหมือนว่าเรามอง เราเห็นหาด
อ่า
ไปเป็นเหมือนว่าเป็น20 เมตรได้เลยอ่ะ
ตื้นตื้นตื้นเลยใช่ไหมอืม
ตื้นเลยเราเหมือนว่าไม่มีน้ำเลยอ่ะเพราะนี่ตรง ที่หาดจอมเทียม จอมเทียนใช่
อือหือ
แล้วนั่นเราก็รู้สึกโอ้โหเฮ้ยอะไรวะนี่เรายืนตรงนี้ใช่ป่ะเราก็มั่นใจเราก็มั่นใจ
ที่เดิมอะนะ
ที่เดิมเราก็
อืม
มองเราก็จำได้ว่าเราปาไปด้านไหนเรามองออกไปมันไม่มีตอมันเป็นโคลนหมดเลยมันก็เป็นทรายของ
อืม อ๋อปรากฏว่าตอไม่มีแล้ว
มันเป็นทราย มันไม่มีมันเป็นทรายของเขาอะมันไม่มีตอ
อ้าวแล้วไอ้ตอนั่นน่ะคืออะไร
ไม่รู้อันนี้ที่สำคัญผมทำให้
อ๋อ
ตัวผมเองงงเลยว่ามันไม่มีอะไรที่มันควรจะไปติดต่อได้ผมก็ใส่
อือฮึ
วิเคราะห์ได้ใส่ก็ว่าเราไม่เหมาะสมที่จะสร้างบาปอีกแล้วเรื่องด้านนี้
อื
เราก็
ม
เราก็เข้าใจว่าทุกอย่างวันนั้นที่เกิดขึ้นมันมีประเด็นของมัน
อืมมีเหตุมีปัจจัยนะที่ทำให้เราไม่
ใช่ว่าเราไม่ควรจะ
ได้ทำอย่างนั้นอีกแล้วอืม
ใช่เพราะเราก็คิดว่าวันนั้นเราเลือกไปที่ไอ้ปะไฮเพียก็ได้
อือฮึ
ที่ท่าเรือที่ทุกคนตกปลาหมึกกันเราสักนะเราเลือกตรงนี้ดีที่สุดเพราะเรา
อืม
เชื่อว่าตรงนี้คือเหมือนว่าสักมันใกล้บ้านดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคเราก็สัก เราแต่เราไปเห็นเลยว่า
อืม
ที่เป็นที่เราติดต่อตอนคืนนั้นเราไม่คิดอะไรมากนะเราก็คิดว่าสักเราไม่เหมาะสมที่ควรจะตกปลาแค่นั้นเองแต่ว่ากลับไปตอนเช้านี่
แล้วไม่เห็นตอแล้ว
ไม่มีตอ <laughs> มันไม่ใช่ว่าไม่เห็นตอมันไม่มีตอ
อื ม มันไม่มีเลย
มันไม่มีตอที่
อืม
ไอ้เหยื่อปลอมมันไอ้กุ้งปลอมมันควรจะไปเตะอ่ะ
อือฮึ
เราก็งงมาก
ก็คือทุกวันนี้ยังไม่ได้คำตอบว่าไอ้
เราไม่ได้ครับ
ตอนั้นน่ะอยู่ๆมันมาได้ยังไงแล้วมันหายไปได้ยังไง
ว่า ได้ยังไงมันไปติดอะไรกันแน่วะเรารู้ว่าไม่ใช่ติดปลาเพราะเรารู้ว่าเราติดตอ
อือฮึ อืม
เออแต่เรา
ก็คือนับจากวันนั้นมาก็ไม่ได้ไปตกปลาเอาชีวิตเขาอีกอือฮึ
ก็ไม่ได้ไปใช่เราไม่เอาชีวิตใครอีกแล้วหลังจากนั้นเราก็คิดว่าใส่
อืม
มันไม่ใช่ทางของเรา
ทีนี้พอตัดสินใจว่า เห็นว่าบอกว่าพอฝันว่าหลวงพ่อมาเตือนแล้วเนี่ยก็เริ่มเตรียมตัวถูกเปล่าคะ
ก็เริ่มเตรียมครับเราก็เหมือนเตรียมมาตลอดเราก็
อือฮึ
พยายามจะสักเฮ้ยเดี๋ยวเราไปบวชนะเราก็คิดว่าเราก็เริ่มวางแผนว่าเราจะบวชที่ไหนตอนแรกก็คิดว่า
อืม
วัดป่าบ้านค้อก็ได้แต่เราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกเพราะว่าป่าบ้านค้อเราก็เรียนถ้าเราไปวัดป่าจริงๆอ่ะเราแค่จะเรียนแค่กรรมฐาน
อือฮึ
เราไม่เรียน foundation เพราะผม บวชที่นั่นมาแล้วแล้วเราไปวัดป่าตาดน้ำพุเราก็ได้แค่กรรมฐานที่เราได้วิเคราะห์อะไรได้เยอะมาก
อือฮึ
แต่เราก็จะไม่ได้ basic foundation ที่การเป็นพระว่า
อ๋อคือหมายถึงว่าวัดป่าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะสอนกรรมฐานเลยมาถึงกรรมฐานเลยแต่ว่าตัวพี่พงษ์เองเนี่ยอยากจะได้ตัวที่เป็นทฤษฎี
ใช่ ใช่ทฤษฎี
ใช่ไหมคะศีล
foundation ที่ว่า
227ข้อมีอะไรบ้างวัดปฏิบัติ
ใช่ว่า
ประวัติพุทธศาสนาอะไรต่างๆ
ว่ามายังไงว่าศาสนาเรามายังไงกันทำไม
อือฮึ พระไตรปิฎกคืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เราก็เหมือนที่เราก็ชอบวัดประวัติมากเลยเขาอธิบายรายละเอียด แม้ทั้งว่า มันจะมีสอง สองสามกลุ่มในวัดเหมือนว่าเขาคือจะมีคนหนึ่งสอนทฤษฎีเก่าทฤษฎีว่าประการปฏิบัติ
อือฮึ
แล้วก็ว่าเฮ้ยก็มีพระองค์หนึ่งที่ผมก็ถือว่าเป็น conservative รุ่นใหม่ท
อือี่ฮึ
เขาเอา scientific theory มาใส่ก็
ก็คือเอาวิทยาศาสตร์เข้ามา
เอาเข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ว่าสักเฮ้ยทำไม
ด้วยด้วยอือฮึ
ว่าทำไมสักบางที เขาจะอธิบายว่าใส่คำบาลีจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
มีหลายอย่างมากเลย
ซึ่งตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปลงรายละเอียด
เข้าไป รายละเอียดอีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้คำถามที่หนูจะถามคือเนื่องจากพี่เป็นคนที่ไม่อ่านภาษาไทยไม่ได้ทีนี้การเตรียมตัวในการขานนาคทำยังไง
โอ้โหอันนี้ผมยอมรับทุกคนนะครับว่า มันมีหนังสือเป็นภาษาอังกฤษจริง แต่
อือฮึ
ในกรณีว่า มันเป็น running sentence มันเป็น running word เลยอะ
อือฮึ
มันเขาเขียนเป็นภาษาไทยครับ
อืม อือฮึ
และการที่เขาเขียนเป็นภาษาไทยอันนี้มันก็ลำบากสำหรับคนเหมือนพี่
อืม
มาเราก็ใส่เราไม่เข้าใจแล้วบางทีบางคำเหมือนว่า มะยังภันเตอะไรเงี้ยเขาจะเขียน ME ฮะ ME ก็มีสิไม่ใช่มะ
อ่าโอเคแล้วบางครั้งมันก็จะเป็นการออกเสียงเช่นตัว
เออเข้าใจไหม
P มันได้ทั้ง P แล้วไม่ได้ทั้ง
ใช่
P
The ใช่
ใช่ไหมคะหรือว่าตัว T จะเป็นตัว T ก็ได้หรือว่าตัว T ก็ได้แล้วเสียงธรรมดาเช่น
ใช่ครับ
เวรมณีของเราเขาก็เป็นเวรมนอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
รามนาใช่ ทุกวัดมันจะออกเสียงไม่เหมือนกันด้วยผมก็ไป
หรือ ทุติยัมปิเขาก็เป็นดุติยัมปิใช่ไหมอือฮึ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะตอนที่ผมบวชครั้งแรกก็ ดุติยัมปีก็ดุติยัมปี
อือฮึ
แล้วนั่นทุติยัมปีก็ทุติยัมปีเราก็เลยคะ
อือฮึ
แล้วมันเปลี่ยนจากทุติยัมปีเป็นดุติยัมปีตอนไหน
อืมแล้วมันเป็นอะไรที่ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ hardcore สำหรับพี่พงษ์มากเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบเราเห็นเขาเตรียมตัวมาตลอดตอนที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาถูกปะทีนี้พอไปถึงที่เมืองไทยปุ๊บเนี่ยไปมันจะมีก่อนที่จะไปบวชเนี่ย3 วันต้องไปซ้อมขานนาคจริงกับหลวงตาก่อน
ครับ
ปรากฏว่าหลวงตาบอกว่าอ้ออันนี้ออกเสียงผิด
เพจ
ก็ต้องแบบ nervous มากเลยกลับมาท่องกันใหม่อีก
ใช่
แล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ไปฝึกกับหลวงพี่อีกทีนึงเพื่อความชัวร์หลวงพี่ก็ออกเสียงไม่เหมือนที่หลวงตาออกเสียงอีกคราวนี้ก็แบบว่า
พี่ เป็น ครับ
get so nervous มากเลย
แล้วเราก็ไปรู้อ่าอุปอะไรนะชื่อพระอุปัชฌายา
เรื่องพระอุปัชฌาย์เขาก็เพิ่งจะบอกเราก่อน1วันให้เราไปจำว่าชื่ออะไรแม้กระทั่งฉายาตัวเองก็เพิ่งจะรู้
วันหนึ่งวันใช่ ฉายาตัวเองเราก็ไปรู้วันนะ
ก่อน1 วัน
ใช่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย
pressure มันก็เบลมากขึ้นอีกยังไม่พออีกแล้วก็กลายเป็นเบอร์หนึ่ง
แล้วเขาก็จัดพี่พงษ์ให้นั่งเป็นพระลำดับที่1นะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนาคลำดับที่1นะคะผู้ซึ่งจะต้องรับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะพระไตรจีวรจาก
เดือนจาก
เขาเรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสของวัดบวรคือคนที่นั่งหลังๆไปเนี่ยไม่ต้องรับเขาจะหยิบพระไตรจีวร
วาดของวัดวร สามคนแรกสามคนแรกจะได้
จากของเขาเองแต่ว่า3คนแรกซึ่งพี่พงษ์เป็นอันดับที่1เริ่มจากพี่พงษ์ก่อนจะได้รับตรงๆเลยกับท่านเจ้าอาวาสซึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแรกเราก็
ครับ ครับ
pressure เพราะว่าถ้าเราผิดเขาก็ผิดกันหมด
แล้วเราก็ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่เป็นความประทับใจนะท่านผู้ชมแต่ว่าเทปนี้จะเริ่มยาวแล้วเดี๋ยวเราไปต่อภา
อีก สอง
ค2และภาค3เกี่ยวกับเรื่องของการบิณฑบาตการทำวัดการนั่งสมาธิการใช้ชีวิต
ใช้ ใช้ชีวิต การสอนของที่วัดประวร
การสอนที่วัดบวรว่ามีอะไรบ้าง
เพราะการสอนดีมากเลยแต่ผมก็อยากเตือนอย่างหนึ่งเหมือนว่า ทุกคนครับเหมือนว่าการไปบวชเนี่ยเหมือนถ้าคุณจะส่งลูกไปนะแล้วลูกเขาไม่ตั้งใจนะอย่าส่งเลยเพราะ
อืม
เราเห็นบางคนที่บวชนะ
อือฮึ
แล้วเขาไม่ตั้งใจบวชแล้วว่าเขามาไม่ตั้งใจบวชเขาก็ไม่ค่อยได้เขาจะไม่ได้อะไรหรอกแค่
เสียเวลาเขาอือฮึ
เสียเวลาเสียเวลาพระอาจารย์ที่อยากสอนให้เพราะพระอาจารย์ก็เหมือน
ใช่
เขาส่วนมากบวชเนี่ยที่วัดประวรเขามีเขาคิดว่า
อืม
บวชทีละ30องค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อือฮึ อืม
เขาคิดว่าเขาพบว่าจะมีคนไหนคนหนึ่งที่จะอยู่ต่อ อยู่เหมือนบวชชื่อว่าชอบชีวิตอย่างนี้ต่อ
อืม อืมก็คือบวช30คน30รูปอาจจะมีสักรูปใดรูปหนึ่งที่เขามีความหวังว่าจะได้เป็น ผู้ที่ดำรงพุทธศาสนากันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเกิดว่าใครที่ลูกยังไม่ศรัทธาให้เขามีความศรัทธาไปเองดีกว่าอย่าไปบังคับเขาเพราะนั่นคือสิ่งที่เราก็เห็นเหมือนกันว่าบางทีน้องก็มาเพราะน้องมีความรู้สึกว่าอยากจะทดแทนบุญคุณพ่อแม่ทั้งๆที่ตัวเองก็อาจจะยังไม่พร้อม
ใช่ใช่ครับ ทาก่อนใช่อันนี้สำคัญ ใช่ เนี่ย ใช่เพราะบางคนก็เหมือนที่ผมเห็นก็ใส่หลับในห้องนอน
อือฮึ
ก็ใส่กระโดดเรียนก็มี
อือฮึ
ไอ้นั่น ขอโทษนะบางทีก็ยังมีบางองค์เหมือนว่าเรียนเสร็จแล้วก่อนฉันเพลก็จะมี Grab มาส่งอาหาร
โทรสั่ง Grab มาเลยใช่ไหมคะซึ่งเขาถ้าเขาไม่พร้อมอย่าไปบังคับเขาแบบนั้นดีกว่า
ใช่เราก็ใส่คะ ใช่ใช่
แต่ก็มีน้องเณรบางคนที่ขอสมัครใจเข้ามาเองก็มีเนอะโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บังคับ
ใช่โอ้โห อันนี้ผมก็เหมือนเห็นใจผมยังจำชื่อเนได้เลยยังติดต่อยังมีไลน์ของเขาอยู่เลยเพราะเหมือนผมถือว่าเป็นเด็กที่ดีมาก
อือฮึ
เขาเข้ามาขอของเขาเองเขามาหาวัดของเขาเองเขามา
อืม
approach หลวงตาเองว่าขอบวชได้ไหม
อืม
แล้วเณรก่อนสึกเพราะเขาต้องกลับไปเรียน
อืม
แล้วนั่นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะมาบวชต่อเอง
จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะถ้างั้นวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเทปต่อๆไปเราจะมาเล่ารายละเอียดนี่พูดถึงเรื่องบวชทีไร
ใช่
<laughs> นางร้องไห้ทุกทีเลยท่านผู้ชมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะเป็นความรู้สึกว่าอยากกลับไปอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อือหือเดี๋ยวเราค่อยมาแชร์ความรู้สึกกันใหม่ในเทปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืม จะต้อง close ก็แล้ว